เอาล่ะได้เวลาตายของแกแล้วเออฮือฮือ ขอกินเละกล้องหน่อยอืมแซ่บๆแกต้องเจอพลังที่แท้จริงเออ โอ้โหเจ็บ โอ้ ไปแล้วพี่ใหญ่เออเออเออ เออเอามีดทิ้งแล้วหยุดบ้าเขาสักทีเออ เปลี่ยนแผนก็ทันหัน ได้เวลาตายเลยอ่ะ ไอ้ที่เรียบแกได้ทำอะไรเลยอ้าว อืมเยี่ยมเลย ข้าสะกดจิตให้พวกกล้องทำลายแล้วทำไมไอ้นี่ธรรมดาฮะ พูดไม่ได้กันครับเลย เอออ่านอน แก ต้องชดใช้ทุกอย่าง รีบหนีก่อนเพลโลเดอร์ไม่อยู่แล้วใครจะไปหมู่ว่า เออ อ่ะหนึ่งหนึ่งมามา อืมแกจะบอกว่าหนึ่งหนึ่งเลยแค่ปืนตั้งมานะ จะ ไหวหรือไม่ต้องมีแขนมีขาเลยมึง แกต้องเจอ แกต้องโดน ยังไม่ตายอีกเหรอตายยากตายเย็นแล้วก็เอานี่ไปแดกหน้าไป อืมอร่อยไหมล่ะน้อง อืม พี่เก่งไหมล่ะรักกันไหมล่ะ ไอ้เก่งครับ ขอแถมตอนภาคแบบเกลียนเกลียนกวนประสาทไปหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยมาขนาดนี้แล้วโอ้ยหนีแม่งละปล่อยคนเดียวสู้คนเดียวไปอ้าวใช่นี่ทำไมทิ้งกูนี่ล่ะว้าวโอ้โห โอ้ยยีโร่ซีโร่ยีโร่มาหาหมีเนาะยีบอก โอ้โหแม่งเอาหัวเพื่อนกูไปกูรับไม่ได้กูฆ่าตัวเองทิ้ง อืม อืม ลำแสงมีค่าดวงตาเหรอ เว้ยคุยกับร่างโมโม่ไปสัก เอาล่ะเป็นไงกับช่วงแถมพัก ตอนกินเกียน แค่นี้แหละไม่มีอะไรพูดละ อ่ะ จบการพากย์เสียงนะ เดี๋ยวกดปิด